สวัสดีค่ะทุกๆคน
Hi
วันนี้เราจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ฟาร์มสดๆเลย
โชโชโย
เออ สดๆเลย
โชโชโย
มันจะหวานจะฉ่ำลูกจะใหญ่ อร่อยขนาดไหน ไปชมกัน
ว่าโจจ้า
ถึงแล้วพาเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวไปปะ
You cut it by the stem like this, okay? The fruit is good to eat straight off the plant. It's not sprayed, it's not dirty, okay? There's no dirt or dust.
เขาบอกว่าให้เราตัดที่สุกๆนั่นแหละ จบ <laughs> โอเค มาตัดกันเลย อยากจะโชว์กินจากต้นสดๆ มันจะอร่อยขนาดไหน ลองแล้วนะ เออ อืม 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 มามาลอง อันไหน โอ้ เดมอนจะลองอันใหญ่ อืม อืม เป็นไง หวานไหม อืม อร่อยมาก ตัดก่อน เดี๋ยวเขางงว่าตัวอะไร เอาไปนะ อ่ะไดมอนด์ อันนี้ของไดมอนด์ คือฟาร์มนี้อะนะ มันอะไม่มียาไม่ใส่ยาเลย แล้วกินสดๆนะ อืม กรอบมาก แล้วมันก็หวานมาก แล้วดูไซส์ คือไซส์แบบไม่ขี้เหร่เลยนะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปกำลังดี อร่อย อืม หืม กรอบมาก นี่แล้วก็เราอ่ะจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะ ในสวนเนี่ย กินกินกินเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะซื้อกลับก็ได้
อันนี้ชู
โอ้อันนี้สุกเหรอ
เย้
ถ้าเราซื้อกลับอ่ะมันกิโลละยี่สิบห้าดอลแต่ว่าณช่วงเวลาเนี้ยถ้าเกิดเราไปซื้อบนห้างข้างนอกอ่ะมันตกแล้วกล่องละกล่องหนึ่งอ่ะสองร้อยห้าสิบกรัมประมาณสิบดอลแพงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเก็บให้เยอะๆเยอะๆไปเลยไดมอนด์ are you ready? ขอตัวไปตัดก่อนนะ mission วันนี้เราจะเอาให้เต็มขนาดนี้เลย ไป เจอสตรอเบอรี่มีขาด้วย Who want to eat? เยอะเป็นไงบ้าง <laughs> นี่อันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ ระวังโดนลูกเล็ก อ้าอย่าตัดลูกฉันว้าอันนี้ด้วย
ยามี
ยามียามี
ได้ดู
ไม่เอา
อ่ะ
<laughs> ไอ้ยา ว้า อ้าว อืม อืม คนเยอะไหม ไม่เยอะนะ ยังไม่พอ เราอะเด็กอนุบาลปะพาไปดูเด็กมหาลัย <laughs> โอ้ my god หนักมาก เยอะมาก แล้วเขาบอกว่าเขาเคยมาก่อนนั้นเนี่ย ลูกใหญ่มาก แล้วก็แดงหวานอร่อยมาก แต่ว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่าแดดมันไม่ถึง มันก็เลยลูกเล็กๆ แค่นี้ นี่เขาบอกแต่ก่อนนะลูกอย่างนี้ ใหญ่กว่านี้อีก
เขา
ได้แล้วป้าไปคิดเงินกัน ว้าวเยอะมากเลย
Seventeen. Seventeen. Oh, beautiful honey, pure. See the bullet?
แยมสตรอเบอรี่เขาทำเอง ลองลองดู
This is for the TikTok, TikTok, TikTok.
อืม อร่อยนะ กินครั้งแรกเลยนะ
Three kilo.
three kilo
Yeah.
ถึงบ้านแล้วทุกคน เราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะ ก็คือค่าข้าวผู้ใหญ่ ยี่สิบ ดอล เด็ก สิบ ดอล รวมเป็น ห้าสิบ ดอล แล้วเราซื้อของกลับบ้าน เราเก็บสตรอเบอรี่ทั้งหมด สาม โล ก็ เจ็ดสิบห้า ดอล ซื้อแยมอีก สอง ขวด อีก ยี่สิบห้า ดอล รวมทั้งหมดวันนี้เราเสียไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอล แต่สิ่งที่เราได้มาก็คือได้เห็นฟาร์มสตรอเบอรี่ ได้เก็บ ได้ประสบการณ์การกินสดๆ ใหม่ๆ ก็ได้รับรู้รสชาติที่ว้าวไปกว่าซื้อบนห้าง โอเค แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหน หรือพาเราจะพาไปสวนไปฟาร์มไปไร่อะไร ติดตามชมกันนะ เราจะพยายามพาเที่ยวให้ได้เยอะที่สุดเลย บ๊ายบาย